พี่น้องกระเทียมป่าพี่น้อง กระเทียมป่ากำลังขึ้นจ้า อุ้ยพอดีแหละ อันยายออนกลับบ้านก็สิได้เก็บกระเทียมป่าก่อนมื้อนี้นี่จ้าพี่น้องเห็นบ่ ถ้าเอาอันใหญ่ๆเพิ่นเอาไปกินกับส้มตำนะคะ มาแล้วค่ะกระเทียมป่า นี่แม่พี่น้องได้อยู่นี่ อ่อนๆแสบๆนี่ ได้อยู่ได้อยู่ค่ะ เอากระเทียมป่าหน่อยก็แต่พี่น้องเอ๋ยจะไปกินกับส้มตำนี่อ่อนๆเนี่ยมันแสบ เนี่ยเอาไปล้างออกนี่ก็สวย ขาวจูนพูนอยู่ ก็ไปล้าง ยอดกระเทียมป่า เอาก่อนอันนี้เพิ่นขึ้นยาวแล้ว เอาก่อนเอาก่อนหาหม่องยาวๆเพิ่นพี่น้อง หม่องนี้ยาวงาม เป็นดงอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นจะเกิดมาทุกปี เป็นหัวเนาะบ่ได้กินหัวเพิ่นกินแต่ยอดเพิ่นหัวเพิ่นจะน้อยๆพี่น้องหัวเรา เอาไปล้างออกค่ะหม่องนี้เป็นใบแล้วพี่น้อง บ่มีแต่กระเทียมป่าเลยพี่น้องใบไม้ปกเราเนี่ย เต็มเลยนะเนี่ย หม่องใดดินเพิ่นลุ่มๆ มันก็จะขึ้นก่อนพี่น้อง หม่องใดทางโน้นมันจะบ่ทันได้ขึ้น ทางเทิงบ่ทันได้ขึ้น จะมาขึ้นทางข้างล่าง งามๆ หาแต่เอาผู้ใดนี่ อันนี้ใบสูงแล้วจ้ะ อันนี้ใบสูงแล้วนะคะ นี่ ใบสูงแล้วค่ะ นี่ มันบ่ดับแนวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มันบ่จักดับแนวดอกจ้ะพี่น้อง มันหลายคักหลายแน่มั้ง เวลาเป็นดอกยายถ่ายเห็นบ่งามงาม เป็นว่าเป็นดง เป็นว่า ใบไม้ เพิ่นโผล่ใบมานะเนี่ย เห็นบ่ งามงาม ค่อยๆ เก็บเอาพี่น้อง ค่อยๆ เล็ม อันใดน้อยแฮงก็จะบ่ทันเอาให้เพิ่นใหญ่ก่อน เดือนมีนานี่เต็มเลยนี่ อีก 2 อาทิตย์ก็สิเป็นใบแล้วพี่น้องเอ้ย พอดีเลยยายออน ก่อนเดี๋ยวกลับบ้านยายออนเดี๋ยวเก็บกระเทียมป่าอีก แซ่บๆ เลยพี่น้อง นี่ กำลังขึ้น อีก 2 อาทิตย์นี่ โอ้ย พอดีเลย จิ้มเอาแต่อันตัวเพิ่นยาวๆ นะคะ นี่เห็นบ่ จิ้ม สวย หม่องนี้ดินดีพี่น้อง มันบ่เหนียว มันควรจะเป็นดินเหนียว นี่เพิ่นดินดีมากเลยจ้ะ เนี่ย เห็นบ่ ขาวจั๊วะเลย ขาวจั๊วะเลยจ้ะ ขาวจั๊วะเลย เวลาหนาวเราขี้มูกจะไหลเด้อพี่น้อง อย่าว่ายายออนซกมกเด้อ คือคนนั้นเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อย่าว่ายายออนนะคะ เพราะหน้าหนาวมันขี้มูกมันจะไหลนะคะ นี่เห็นบ่ ดินมันจะพุยพี่น้องหม่องนี้ งามๆ เด้อจ้าพี่น้องเอ้ย เก็บกระเทียมป่า จิ้มเอาแต่ต้นนี้เพิ่นใหญ่ๆ จ้ะ จิ้มเอาแต่ต้นไหนเพิ่นใหญ่ๆ นะคะ เติบแล้วพี่น้องใบจะออกแล้ว นี่ กินแซ่บขนาดเลยได้จังสิ นี่เห็นบ่ อันนี้ใหญ่แล้วพี่น้อง นี่กำลังพอดีเลยนี่ เห็นบ่ นี่จ้า ล้างแล้วก็สิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง ล้างแล้วก็เป็นตากินเห็นบ่ เพิ่นจะบ่น้อยปานใดเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่เนี่ยกำลังแซ่บๆอ่อนๆ เดี๋ยวจะเฮ็ดอันขนมเส้นน้ำยาปลากระป๋องนี่ เห็นบ่ขาวจั๊วะเลยจ้ะ ขาวจั๊วะเลยนะคะ อีก2 อาทิตย์พอดีแหละพี่น้องใบออก ตัวอันจังสีแสบ กระเทียมป่านะคะ กระเทียมป่านะคะ